5 กองหน้าหงส์ที่เฮียเต็กถึงกับส่ายหัวครับ
โอ้โห เรียกว่าหลายตัว ตัวแรกแอนดี้แคโรตัวนี้นี่โอ้โห เรียกว่ามา 35 ล้านปอนด์ยิงน้อยมีการบาดเจ็บ แล้วก็ตอนหลังเป็นแบบอย่างให้กับดาร์วินนูเยสด้วย ตัวต่อมาเอลจิดิยุปตัวนี้แม่งอยู่แล้วแม่งมีปัญหา ยิงก็ยิงน้อย ตอนนั้นดังจากฟุตบอลโลกอยากได้เหมือนกัน แต่มาแล้วนิสัยแย่พฤติกรรมไม่ดี มาแล้วมีปัญหากับสตีเวนเจอร์ราร์ดอีก เรียกว่าเดอะค็อปไม่มีใครรัก อันดับ 3 ไอเคชอนดันดีแล้วกัน ตอนนั้นคือลิเวอร์พูลไม่ได้เปี้ยงป้างอะไร แต่ว่ามาแล้วตอนอยู่ในเยอรมันยิงดี ก็คิดว่าจะเป็นตัว พังสกอร์ให้กับลิเวอร์พูลได้ สุดท้ายมาแล้วแป๊กแทบจำไม่ได้ ตัวที่ 4 มาริโอบาโลเตลลี่ ความจริงนี่อยากจะจัดอันดับต้นๆด้วย ตอนแรกคิดว่ามาแล้วแบบโอ้โหจะมีความสุดยอดเป็นดีกรีทีมชาติอิตาลี แต่มาแล้วโอ้โหเรียกว่าเละเทะ เรียกว่าไม่มีจะดีกว่านะ คนที่ 5 อังเดโวโรนินแล้วกัน โวโรนินเนี่ยคือดีกรีก็ไม่ได้ค่อยมีอะไรมาก คิดว่าจะลงมาแล้วมาพลิกสถานการณ์ได้ ด้วยความที่มีสรีระแล้วก็ร่างตันๆผมยาวลงมาคิดว่าจะแบบช่วยทีม แต่โวโรนินก็ถือว่าไม่ได้ผ่านอะไรนะ